พุทธังสารณังคัจฉามิ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์ทุกท่านร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกเหรียญที่ระลึกหลวงปู่คำเกสาโรหลวงพ่อทองสุปภาโสรุ่นเหรียญบูชาครูรวยทันใจเหรียญพระนาคปรกแปดรอบเหรียญรุ่นแรกเจ้าสัวทองคำเนื่องในวาระเจริญอายุวัฒนมงคล ห้าสิบสอง ปีพระครูสุวรรณธรรมาจารย์ด็อกเตอร์หลวงพ่อทองสุปภาโส ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดโนนสะอาด บ้านโนนสะอาด ตำบลขอนแก่น อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม เวลา เก้า นาฬิกา พิธีบวงสรวง ประธานจุดเทียนบวงสรวง พราหมณ์ประกอบพิธีอ่านองค์การบวงสรวง เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้า นาที พิธีเจริญพระพุทธมนต์ เวลา สิบ นาฬิกา พิธีพุทธาภิเษก โดยพลเรือเอกสุวิทย์ ธานระรูป เป็นประธานฝ่ายคารวาส พระครูโสพลสราธิการ หลวงปู่ขำเกสาโร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และผู้มีเกียรติจุดเทียนมงคลต่างๆ โดยมีพระเถราจารย์ผู้ทรงพุทธาคม นั่งปรกอธิษฐานจิตดังนี้ พระครูโสพลสราธิการ หลวงปู่ขำเกสาโร วัดหนองแดง จังหวัดมหาสารคาม พระราชวัชรธรรมโสพล หลวงปู่ศิลาสิริจันโท วัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ พระราชวชิรปัญญาภรณ์ พระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโย วัดป่าวังน้ำเย็น พระราชวัชราวิทยาคม พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง หลวงปู่มหาบุญมีติสวโร วัดป่าสันติวันพันชาติ พระครูอัมพวนาภิบาล หลวงปู่หนูสุวรรณโน วัดอัมพวนาราม พระครูสุวรรณธรรมาจารย์ ด็อกเตอร์ หลวงพ่อทอง วัดโนนสะอาด เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบเก้า นาที พิธีดับเทียนชัย เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพล ผู้ร่วมงานรับเหรียญที่ระลึกจากหลวงปู่คำเกสาโร และหลวงพ่อทองสุปภาโส เป็นอันเสร็จพิธี
พระนาคปรกพระยกขาวงดงามตา
จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์ทุกท่าน ร่วมงานพิธีมหาพุทธาภิเษกในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดโนนสะอาด บ้านโนนสะอาด ตำบลขอนแก่น อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อความเป็นสิริมงคลโดยทั่วกัน